กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบหก ค่ะ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันเสาร์เป็นหลวงพ่อฉุยจ้ะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามค่ะพี่ๆขารายการที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อฉุยรายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงพ่อทองมาค่ะ <coughs> หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีนะคะ พี่ๆขาจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะ พี่ๆขารายการที่สามจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่สี่นะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าพระผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณรายการที่ห้านะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลจ้ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หลวงปู่ขาวจ้ะปีสองห้าศูนย์เก้านะคะพี่ขาหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลจ้ะ รายการที่หกค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขา สมเด็จเก่ารายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ ปีสองสี่แปดสี่ค่ะพี่ขาหลวงพ่อคงรายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขาหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นภาพถ่ายคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขา ด้านหลังเป็นตราประทับของวัดนะคะ <coughs> คุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมจ้ะ รายการที่เก้านะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบค่ะรายการที่สิบเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ขารายการที่สิบจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขารายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่สิบสองนะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองนะคะพี่ขา รายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นหลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะพี่พี่ขารุ่นหนึ่งค่ะเทวดาเล่นดินจ้ะ หลวงปู่สวงรายการที่สิบสี่นะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ขารายการที่ สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่พี่ขา รายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่ขารายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็น เสมาพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญเสมาพระพุทธชินราชของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ๆขาด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบแปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระงั่งมหาเสน่ห์นะคะพี่ๆขารายการที่สิบเก้าจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ พระงั่งนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเก้าจ้ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อวัดบ้านแหลมมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหกค่ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จ พระเจ้าห้าพระองค์นะคะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังเป็นพัดยศค่ะ ปีสองห้าศูนย์หกจ้ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบสามจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆขา จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นสมเด็จจิตรลดาจ้ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา สมเด็จจิตรลดารายการที่ ยี่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นแหวนหลวงปู่สวงจ้ะ แหวนหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบหกจ้ะ หลวงปู่สวงจ้ะ วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่ๆขาเป็นแหวนทองเหลืองจ้ะ ของหลวงปู่สวงนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อผางค่ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะพี่ขาปีสองห้าหนึ่งสองจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อผางรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดเป็น หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาด้านหลังเป็นเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พลายนะคะ ของหลวงพ่อกวยจ้ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่สามสิบจ้ะ สามสิบเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ปกโพนะคะพี่ขา ชินราชพิมพ์ปกโพเนื้อดินค่ะ กรุวัดท่าเรือนะคะพี่ขารายการที่สามสิบจ้ะ ชินราชพิมพ์ปกโพนะคะพี่พี่ขา รายการที่สามสิบจ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ วันนี้มีรายการพิเศษสองรายการนะคะพี่ๆรายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ พิเศษหนึ่งเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะหลวงพ่อกวยปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ พิเศษหนึ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะพี่พี่ขา จ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองค่ะรายการพิเศษสองเป็นเหรียญเปิดโลกจ้ะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะคะพี่พี่ขา เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดจ้ะ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ขารายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ ปีสองห้าสามสองค่ะพี่ขา เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆขา จ้ะครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ